สุดระทึก เทรดคริปโตบนเวทีใหญ่กลายเป็นโชว์ E-sport ที่ทุกสายตาจับจ้อง การแข่งขันเทรดคริปโตฟิวเจอร์แบบสดๆ บนเวที Korea Blockchain Week ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่เป็นการดวลกันจริงจังระหว่างนักเทรดเพื่อค้นหาผู้ที่ทำกำไรได้มากที่สุดภายในเวลาที่กำหนด โดยงานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาณงาน Korea Blockchain Week ซึ่งเป็นงานรวมตัวผู้สนใจเทคโนโลยีบล็อกเชนและสกุลเงินดิจิทัลรายใหญ่ของเกาหลีใต้ But here is where it gets controversial. บนเวทีเต็มไปด้วยสตรีมสดกราฟราคาพิธีกรเสียงดังก้องและหน้าจอขนาดยักษ์ย้ายที่ฉายการเปิดปิดออเดอร์ของนักเทรดแต่ละคนให้ผู้ชมได้ลุ้นระทึกแบบเรียลไทม์ท่ามกลางเสียงเชียร์กระเส่า ปิดเลย ขยายเลเวอเรจเหมือนกำลังเชียร์ทีมโปรดในเกมแข่ง E-sport นี่คือการยกระดับวงการการเงินสู่การแสดงมหาชนอย่างแท้จริง And this is the part most people miss. การนำเทรดเดอร์เข้าสังเวียนภายใต้ความกดดันสูงช่วยเผยภาพจริงของการทำกำไรในตลาดฟิวเจอร์ด้วยเลเวอเรจที่พุ่งขึ้นลงแบบสายฟ้าแลบการถูกล้างพอร์ต liquidation ภายในไม่กี่วินาทีหรือการคว้าโอกาสจากการเด้งตัวของกราฟ จึงทำให้ผู้ชมเข้าใจกลไกสำคัญเบื้องหลังการเทรดและความเสี่ยงที่แท้จริงมากขึ้น ความสำคัญไม่ได้อยู่แค่ในผลการแข่งขันหรือเงินรางวัลที่ยังไม่เปิดเผยว่าใครได้เท่าไร แต่เป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ที่เชื่อมโลกการเงินกับความบันเทิงเข้าด้วยกันจนกลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดียในพริบตาเดียว คุณคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนสนามการเงินให้กลายเป็นสังเวียนโชว์ระทึกขวัญแบบนี้ มาร่วมถกเถียงและแสดงความเห็นด้านล่าง คุณเห็นด้วยหรือคิดว่ามันสร้างความเข้าใจผิดกับการลงทุนแบบยั่งยืน